เออตายตายไอ้เหี้ย
ทางไหนนะ
โอ้เหี้ย
หลังเข้า ตัวเดิม ไม่ใช่ตัวเดิมตัวดีตัวเดิม โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ลิงเป็นปืนนะ
นั่นแหละมันก็ยืนไม่ได้หรอกสู้ลิงไม่ได้หรอกดีว่า
อืม
มัน passive แรงเกิน
แบบนี้มันไม่ได้แล้วป่ะไอ้เหี้ย มาแล้วนะมานะมานะหลัง อืม
อ้าวริปเปอร์ไปตุ๋ยตาย
มันแปลกใจวะเหี้ย อยู่ยังไงอะพี่
ไม่แปลกใจ
เฮ้ยเอ๊ะมึง mental breakdown แล้วเนี่ย
ไม่ได้
Play to improve เจ
โอ้ย
Play to improve
เนี่ย pay to improve improve my <laughs> mental
โอ้โห โหวอล์กดาวแล้ว นั่งรีโหลด เฮ้ยอะไรให้มีเคลียร์บร
เอออะไรให้จิ้ม
อยู่เนี่ย ข้างหลัง
ตุ๋ย
เฉิมฉลา
โอ้โหโดนดิฟ
โอ้ยตีไม่เกี่ยววะ
เออเออมาเว้ยมาเว้ย
อ่า
ไหน
มาเกมหน้า bro อ๋อยังเราต้องฝึก mental breakdance
เฮ้ย จบแล้วใช่ mental mental
โอ้โห
เท่เกินเฮีย
ทำไมทำไม
นี่หลังเข้าจอร์ด
เฮ้ยดีว่าไอ้เหี้ย หลังเข้านะ กูตามไม่ได้ ปิดน้องเวนเจอร์หนึ่ง
โอ้โห โดนทิ้งโดนดีว่าทิ้ง
เออกูว่านะกูยิงโดนไอ้ดูม
อุ้ยเหี้ย
ตึมตึมไม่เป็นไรได้ได้เจดูดูดู
เออเออเออ
กอเดต
ก็ดี เร็วดีว่าเร็ว ดีว่าบอกกูฮึดกูฮึด
ดีว่ามาดีว่ามาแน่ เดี๋ยวคอมนี้ดีว่ามาแน่ ให้กูนาโนดีว่าเลยปะไฟหน้า หรือมึงจะเอา
กูกูว่ามันมันจะแบบโลกแล้วจะกดดีว่าบอมไปด้วยอ่ะ
โอเค ได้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 ปาจูโฮมี่ นี่ไงกดดีว่าบอลไม่ได้ละไม่
เออ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
อืม
ร้ายนะ
เดี๋ยวรอบนี้ให้ดีว่าให้รอบนี้ให้ดีว่า
ฟังมันโง่เลย
บอลมันเต็มตัว
อืมอืมอืม
หลอดมันขึ้นไม่ได้เหรอเนาะ เฮ้ยลุง เฮ้ยเหมยวอลวอเตอร์
เรานำยังวะ
นำแล้วนำแล้ว
อุ๊ย
แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไป
เออ
อุ๊ยตก
ไอ้เหี้ยต่อไม่ทัน
ย้อนหลังเข้า
โดดโดดหนีมาแล้ว
ช่วยกูช่วยช่วยได้ปะ
อืมดูไม่ทัน
พาตาย
เออ
ช่วยเพื่อ
เบอร์หนึ่งไม่มีเฟสสวย
ให้เดินอ่ะแต่
อยู่ห้องขวา เออสวยดีว่า หลับ
ไปนึงนึงมาอะไรมา
มาสวย
มันขาว
หลัง
อืม มันเป็นบัว
บัวบานหรือบัวตม อุ้ย หลังเข้า sorry นึกว่าเพื่อนเรา ขอร้อง ขอร้อง
เงี้ย
ขวามาเหมย
ไอ้เหี้ย
เซนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนได้หรอแค่นี้
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย คิริโกะ คิวชิบหาย
อย่าถอย
ไวคิกแก๊ง
อะไรคลิกไม่ได้แอกอะรู้จักเปล่า ไอโค เหมือนฟ้าทางขวาตรงรถไฟ
ไอ้นั่นหนึ่งอ่ะ
อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ย
มึงให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมันช่างมัน
อืมให้ดีว่าพร้อมกันกดพร้อมกัน
ไม่เป็นไรมึงไม่รู้นี่
เฮ้ยขอโทษเจ๊
เฮ้ย
อ้าวก็ไม่รู้ก็ถูกแล้วไงใครจะไปรู้
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
อ๋อ
เออ เออมึงก็จะรู้ได้ไง
ก็ก็กูควรรู้ไง
กูผิดซะแล้ว
เรา Play to improve เจ
อ๋อมึงต้อง
มึงหันมองกูอยู่นี่เลย
เราเราหน้ามึงต้องสื่อสารธุรกิจนะเว้ย
จริง แบบ Yo homie
Yo homie you gonna use it
how you Oh shit adios
แล้วรอข่าวให้พี่รอข่าวให้พี่
ไม่มีไม่มีหาตัวเองไปแล้ว
<chuckles> เออกูหาตัวหนีดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งน่ารำคาญชิบหายลงแต่กู
นี่ไง
ดูมา
นี่ไง สวยเจ
ข่าวมีไหม
เจ๊อ้าว อ้าว อีเจ๊
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะข้างหลังอ่ะ โอ้โหเยี่ยอยู่กันสี่ตัว ไปเถอะ
ประตู
เราหนีกันเถอะ
เราถ้าดีว่ามาดูได้
โอเค
ว่ามาแล้วแต่ขวามา
เตรียมตีไปลุย
รอแล้วมึงสู้ไปมึงเล่นไปมึงเล่นไป
เฮ้ยมันกดสวนว่ะคิปเปอร์ได้ได้ได้
เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม
โอ้ย
ยิงโลที่อยู่โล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 อยู่ โอเค หนึ่งเด้
ตายได้ตายได้
มีเมอร์ซี่ว่ะ เนิร์ฟดีนะ โอเค
ไอ้เหี้ยโอ้ยขาวอ่ะขาวไปแล้ว
โอ้ไอ้ส้นตีนแต่รอบหน้ากูมีมันไอ้นี่ให้วินโดว์ให้ เราสามารถตายได้หนึ่งที
โอเคโอเคโอเค
กูมี
ถึงข้างบนนี่ก็ได้มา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  มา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 
Are you ready?
yes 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 go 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 go
Three, two, one. โอ้
ไอ้นั่นอยู่ไหนวะเอ็กโคอ่ะ
ไอโคตายแล้ว
ตอนหมดหมดแล้ว
สวย
นะครับ
เย้
อืมฮึ
เย
มีว่าเหมือนมัน
จอร์จ
้
มันมันได้ยินว่ากูไปด่าว่าแทงโง่
เฮ้ย
แล้วมันก็แบบใครโง่ไอ้สัส
ใช่
ใครด่ากูอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบ
ใครด่ากู
on crack
on crack
หรือมันดีว่าเมน
จริง อ๋อเกมแรกเขาวอร์มอยู่
อืม ไม่อีกทีมันพลาดไงมันเปลี่ยนลิงออก
เออมันเอาเป็นดูม ทำไม
มั่นใจมากกว่าเปล่า เออ ลืมเปลี่ยน
พาราเหรอวะ
Yeah
อุ้ยเฮีย
อุ้ย หนึ่งพีคหนึ่งแตก อ้าว ไปแล้วนี่
ดีว่า
<chuckles> กูต้องทำอะไรไหมนอกจากเบิร์นแมทริก
ก็ยิงตัวอื่นดิ ช่างมัน
You shall not pass โอ้ shit
อย่าลืมนะมันถ้ามันยี่สิบแล้วอะ
ยี่สิบแล้วเหรอวะ
ถ้า passive ดี พี เอส อะ
ไม่ตายหรอเจมีจะตายไม่ตาย ต้องตามไหม
มันจะตายได้นะเนี่ย
โอ้ยเหลือสิบเพชรโอ้ย โอ้ยทุกอย่าง หนีอยู่ ที่ว่าหนึ่ง เฮ้ยล้างไหมอ่ะ โอ้โห
น่าจะมีบอมนะ
อืมมีอยู่แล้ว ต่อไปนะ เออ บอมบอมบอม ไม่เจ็บ
ยังได้อีกทีนึงมั้ง
ครับ
บนข้างบน ใช่ป่าวะเสียงไม่ใช่
ไม่ไม่อยู่หน้าหมดเลย แม็กคีแม็กคีมันแคนเซิลติกูได้ปะ
ได้
บรา ต้องรอแม็กคี เออแอนนะ
บอมแหละบอมแหละ กูเล่นหลบบอมมึงก็มี รถไฟ ไม่งั้นก็ต้องดันเข้าไปหาอันหลบวะ
ไปเดินติ ดูหลับ
ตายตายตายโรเจอร์ตายดีว่าตาย
หรือว่าบอมหน้ารถไฟ
อืม
ไอ้นี่ตายเรียกว่าอะไรวะโอลิเวอร์
โอเค
กูไปช่วย
งั้นเอาดีว่าเอาดีว่าเอาดีว่า
หรือว่า กำลังไป
ตาย
จบ มีขวาตัวหนึ่งอ่ะ
ดันไล่ได้ไล่ได้ พอแล้วครับ ได้แค่นี้แหละ ไม่มีบอม เรามีอันติ
นาโนไปแล้ววะ
น่าจะ เพื่อนโดนมึงอะมึงอะโดน
กูโดนกูโดน กูหลบไฮโนนนะ
อืม
ไฮโนนอยู่ตรงทางเมน ยิงแล้วยิงแล้ว
อ้าว
อ้าวปีนาย
โอเค <laughs> กูก็ไม่ได้ดูเวลา
มันก็น่าจะไม่ดูไงดิ
เฮ้ยเขาก็ดูเขาก็วิ่งอยู่
เราดูทำเล่นไหมเนาะ
อื
หยอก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 
ม แต่ตอนนี้ก็ลองดูก่อน
ติดเดียวเดียวเดียวห้องไปใกล้ไปไหนวะ
ก็ไอ้รถแดงไง
ไอ้ไอ้นี่หนึ่งอ่ะ
เออ อันนี้ healing thank you sir ใช่ห้องนั้นแหละ ตายมึงอะ
มันอยู่ขวาหมดเลยอะเอาปะ
นั่นหนึ่งยิงเลเซอร์ก่อน เฮ้ยจะตายเอ้า
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หินใส่เออดีว่าได้เรื่อยๆแม่งเวลาเล่นเกม
ซิมโอ้ยเลเซอร์เต็มเลยเหี้ย คิดว่าหนึ่งตก
สวย
กูดันนะ
เออ สวย เข้าซ้ายไปเลย
สวยครับ เอ็งไปค้ำปะ
ไปก็ได้เดี๋ยวกูกูกูยืดเอง โอเค
โอเค
<laughs> แบ่งเวลามาดูพี
What
ดูทำไมพี
What
เนี่ยดูโปรไฟล์เดี๋ยวพี
What do you mean by that sir?
อันนี้กูนี่หว่า
Explain
นี่มันได้ นาโนเนี่ยมันได้นาโน
easy target ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเขาไม่เล็งหัว นี่ไงไม่ใช่ก็เฮีย
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว